คำถามยอดฮิตที่ FC ถามครูพี่เอ๋กันมาเยอะมาก ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกจะเรียกร้องอะไรได้บ้าง คลิปนี้จะมาแนะนำ 6 ข้อเรียกร้อง 1. สามารถเรียกค่ารักษาพยาบาล ทั้งในกรณีที่มีใบเสร็จและไม่มีใบเสร็จในการรักษาตัว 2. ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่ารถ ค่าเดินทางของคนเจ็บและญาติเฝ้าไข้ในการมารักษาตัว 3. ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ ระหว่างการรักษาตัว หรือค่าขาดรายได้จากการไม่ได้ทำงานในระหว่างรักษาตัวนั่นเองนะคะ 4. เสียความสามารถในการทำงานในอนาคต ถ้ามี เช่น เขาให้ออกจากงานประจำ 4. ค่าเสียความสามารถในการทำงานในอนาคตถ้ามี เช่นต้องให้ออกจากงานประจำ เพราะขาดความสามารถที่จะทำงานในตำแหน่งเดิม หรือที่ทำงานเดิมได้อีกแล้ว 5. ค่าทนทุกข์ทรมาน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ 6. ค่าสูญเสียอวัยวะ เช่น แขนขาดขาขาดอย่างนี้ เป็นต้นนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้กับคนที่ไม่รู้ได้รู้ด้วยนะคะ ครูพี่เอ๋ปริษาที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ